ตัวเปิดนะ ประมาณนั้นนะครับ โอเค สวยชนหมด เอากระเด้งสอง ได้ไหมเพื่อน โอ้รับเพื่อนนะ ผมก็จะพยายามขี่รถรับเพื่อนให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่บางเกมคนเขาก็ไม่เข้าใจเขาก็ไม่ขึ้นนะ น่าจะได้หมดนะตรงนี้ โอเค สวย สโลว์ให้เพื่อน เอาดิ อื้อหือ ได้นะ สวยครับ ไม่ตาย พยายามขี่รถตรงที่เขาคาดไม่ถึงนะครับ มันจะเป็นอะไรที่ดีมาก ไปซ้อมมานะครับ ถ้าใครแบบอยากเล่นตัว เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Bijan โรมมิ่ง ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Bijan โรมมิ่ง นะครับ งั้นเราไปรอชมกันในตัวเกมเลยครับผม เอาละครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่กันในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เราก็จะมาเล่นเป็น Bijan โรมมิ่ง ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ อ่า ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับของ Bijan ของผมเองนะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่า อ่า อย่างที่ อ่า คนบางคนบอกนะครับว่าตัวมันไร้ประโยชน์จริงหรือเปล่านะครับ ผมก็มองว่าตัวมันค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะครับ แต่มันจะแพ้ทางนะครับ แพ้ทางพวกตัวที่แบบหนาๆหน่อยนะครับ อ่า มันก็จะมีจังหวะเล่นของมันนะครับ ก็ตามจริงมันก็ไม่ใช่ตัว roam นะครับ แต่ผมชอบเอามาเล่น roam นะครับ เพราะว่ามันมีประโยชน์ดีนะครับ แล้วก็ถ้าเล่นกับทีมได้แบบว่าเข้าใจกันมากเนี่ย มันก็จะโหดมากๆเลยนะครับ โอเค สวยครับ first blood นะครับ มันต้องรอเวลสี่นะครับ มันถึงจะเก่งนะครับ ตอนนี้ก็ได้แค่ยืนแล้วก็ ซี ซี ให้เพื่อนนะครับ ในช่วงต้นเกมนะครับ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้นะครับ mobility มันไม่ได้สูงนะครับ ต้นเกมนะ แต่ถามว่าทำ ซี ซี ได้ไหม damage ได้ไหม ก็ได้นะครับ ต้นเกมมันค่อนข้างเก่งเลยนะ เดี๋ยวผมขอกลับไปรีก่อนนะครับทุกคน โอ้ ลิงตบยีน่าล่วงไปแล้วนะครับ เกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะชนง่ายเลยนะครับ ตัวมันสามารถรับ damage ให้ทีมได้นะครับ แล้วก็เราสามารถปิดตัวพวกบางๆได้ง่ายๆเลยนะครับ เกมนี้ อ่าที่ผมเอามา roam นะครับ เพราะว่า ulti ของ Bijan เนี่ยมันสามารถลดเกราะศัตรูได้นะครับ อ่าถ้าใครยังไม่รู้นะ ถ้าชนโดนก็จะลดเกราะประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Bijan เนี่ย skill สองของเขาเนี่ยมันสามารถทำให้ตัวเองเนี่ย อ่าลด damage ได้ด้วยนะครับ แบบว่าลด damage ที่โดนอ่ะ นี่ไงสวยครับ ดักสวยตรงนี้ แต่ก็มันก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่าเข้าแล้วออกยากนะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็เราก็ต้องแบบหาจังหวะเข้าดีๆนะครับ มันจะเป็นจังหวะที่แบบเปิดให้เพื่อนมากกว่า แล้วก็เพื่อนต้องตามนะครับ ตัวมันจะเป็นตัวเปิดนะ ประมาณนั้นนะครับ โอเค สวยชนหมด เอากระเด้งสอง ได้ไหมเพื่อน โอเคครับ มวยเก็บไปได้ เดี๋ยวเราเวทบัฟเลยนะครับ ป่าเขาล่วงไปแล้ว เกมนี้อ่าผมก็จะคอมโบกับมวยนะครับ อ่า โอเคสวย ถ้าใครเล่นช่ำๆเนี่ยลองไปเล่นตามกันได้นะครับ แต่มันต้องช่ำด้วยนะอ่าชนไม่โดนก็ไร้ประโยชน์เหมือนกันนะครับ โอเคสวย เออมวยตัวนี้ตึงนะ ตึงอยู่นะ ถือว่าเอาเรื่องนะครับ ผมจะเล่นสายที่แบบว่าอ่าลากเพื่อน ขึ้นมานะครับ ประมาณนั้นแบบว่า ถ้าเพื่อนกลับบ้านอย่างเงี้ยกลับไปเติมเลือดผมก็จะกลับไปลากเพื่อนกลับมานะครับ ผมจะเล่นประมาณสไตล์ประมาณนี้นะครับคล้ายๆลูอี้นะแต่มันลากได้ตัวเดียวนะครับ โอเค เคลียร์แล้วเพื่อนเดินต่อเลย สวยครับมวยค่อนข้างทำต้นเกมได้เยอะมากเลยนะเกมนี้ เดี๋ยวเรากลับไปเติมมานาก่อนนะครับ โอเคมวยออกเฮอร์เมสเหรอ เฮอร์เมสวิ่งเร็วเขาน่าจะเน้นเดิน gank ไวนะครับ โอเค rune นะครับผมก็เอา rune เป็น rune tank ปกติมาเลยนะครับ โอเค ออมไปมาเพื่อนโอ้โห ว่าจะมารับซะหน่อยนะครับ อย่างที่บอกเพื่อนต้องรู้ใจนิดนึงนะครับถ้าผมแบบเอ่อยืนไปแล้วเพื่อนไม่ขึ้นเนี่ยก็นั่นแหละครับ ผมก็จะพยายามแบบยืนรับเพื่อนนะผมก็จะพยายามขี่รถรับเพื่อนให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่บางเกมคนเขาก็ไม่เข้าใจเขาก็ไม่ขึ้นนะ น่าจะได้หมดนะตรงนี้ โอเคสวย สโลว์ให้เพื่อนเอาดิ อือหือ ได้อยู่นะสวยครับไม่ตายเกือบตาย ก็ถือว่าสกอร์เดินเกมมาค่อนข้างดีเลยนะเกมนี้ สกอร์ปาไปแล้ว อืมสวย snowball หนักจัดเลยนะครับเกมนี้ สวยเดี๋ยวเรา เลี้ยวรับใครดีน่าจะเอาเลนบนได้เดี๋ยวผม เอ่อลงไปกลางเลยดีกว่า โอเค ต้องเข้าใจหลักการเดินเกมของ roam ด้วยนะครับถ้าจะเล่น roam ตัวแปลกๆนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งในตัว main เลยนะครับแต่ไม่ค่อยได้หยิบหรอกเพราะว่าเบื่อนะครับ แต่ถ้าถามว่าหยิบมาก็ เล่นดีกับทุกเกมนะหยิบมานะครับตัวนี้นะไม่ค่อยได้ งัดออกมาถ้าไม่อยากทำคลิปจริงๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมตั้งหน้าโปรเลยนะ เป็นเมนจัดเลย โอเค ขึ้นมา เดี๋ยวเราอ้อมไปนะครับ แล้วก็พยายามขี่รถอ่าพยายามขี่รถตรงที่เขาคาดไม่ถึงนะครับ มันจะเป็นอะไรที่ดีมากไปซ้อมมานะครับถ้าใครแบบ อยากเล่นตัวนี้โหดๆนะ เล่นแบบขี่ขี่ซอกซอยที่แบบว่าเขาคาดไม่ถึงอ่ะผมจะเล่นแบบนี้นะครับ ทุกคนก็จะสังเกตเกมนี้ได้นะในในการขับรถขับ ulti แต่ละรอบเนี่ย ผมจะขับตรงจุดที่แบบคนเขาไม่ขับอ่ะ ประมาณนั้นนะครับ จะขับจุดที่มันเลี้ยวยากๆนะครับ แล้วแบบเขาคาดไม่ถึงนะ จริงๆ ถ้าเรากด ulti เนี่ยเขาจะได้ยินเสียง ulti เรานะครับ แล้วก็เขาก็จะรู้ว่าเรา ulti มานะครับ แล้วก็พยายามขับให้มันแบบ เอ่อ ลึกลับนิดนึงนะครับ ขับแบบแอบๆอ่ะให้เขาไม่เห็นใน map นะครับ เขาจะไม่รู้ว่าเรามาทางไหนนะครับ เขาจะตั้งตัวไม่ทันประมาณนั้น ถ้าเขาจับทางได้เนี่ย เขาก็จะเอาโลมมาบังนะครับ นี่แหละครับข้อเสียนะ ถ้าโดนบังรถก็คือจบเลยนะครับ โอเค เข้าไป โอ้โห เชนล้างไม่ทันนะ จังหวะเมื่อกี้เทนมีการรอเราล้างด้วยนะครับ เมื่อกี้โคตรตึงอ่ะ เทนเขาเชิงหนาจัดนะครับ โอเค เกมเริ่มเปลี่ยนแล้ว เอ้า ไม่ขึ้นรถเห็นไหม เห็นไหมทุกคน ผมพยายามขับให้เขาขึ้นนะ แต่แบบเขาไม่ขึ้นอ่ะ เนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ เอ้ย อยู่นี่เหรอ นี่ไงชนเลย ต้องชนนะครับ กรณีนี้ต้องชนไม่มีการปล่อยมังกร เดี๋ยวเขารอดไปได้นะครับ อ่า ตอน เอ่อ ตัวนี้เนี่ยมันสามารถแก้ทางลูเมียได้นะ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าตอนขึ้น ulti เนี่ยมันลูเมียผลักไม่ได้อะเราสามารถชนอัดเข้าไปได้เลยนะครับ อ่า โอเค ถ้าเพื่อนไม่เล่นตามก็เล่นยากนะครับ มันจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อ เอ่อ เรามี carry ที่แบบจ่าย damage ได้เป็นแบบ ดี พี เอส อะ จ่าย damage ได้เป็น เอ โอ อี อะ มันจะดีมากนะครับ อย่างเช่นไฮยาเตะซีรีส์นะครับ ประมาณนี้พวกแวนนะครับ จะเล่นค่อนข้างดีนะ กับตัวนี้นะครับ เล่นกับเอลสูอะเล่นยากถ้าแบบเอลสูไม่ช่ำจริงๆอะ อืม เอลสูตัวนี้ก็เล่นไม่ค่อยรู้ใจสักเท่าไหร่นะครับ เกมนี้ อย่างที่ว่าแหล้วเนาะ กดโซโล่มาก็ประมาณนี้นะครับ อ่า พอผมขี่รถไปรับเขาก็ไม่ขึ้น มาเนี่ย นี่ไงชนเลยรถเกาะ เอาดีเพื่อน รับได้นะครับ เรามี skill สอง skill สองเราหนาอยู่ โอ้โห นึกว่าแรดจะซ้อนนะช็อตเมื่อกี้ แต่ไม่เป็นไรครับ โอเค เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว มันเป็นตัวที่เข้าแล้วออกยากอย่างที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับ เข้าแล้วเพื่อนต้องตามนะ ต้องตาม เหมาะกับการเอาไปกด เอ่อ เอาไปกดกับเพื่อนอ่ะ อืม โซโล่ต้องดูจังหวะเพื่อนนิดนึงนะครับ เข้าไปก็เหมือนกับโยนอ่ะ ประมาณนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวรอเพื่อนนะครับ ดึงเชิงรอเพื่อนก่อน นิดนึง ไม่ได้อ่ะ ออกมาก่อนได้ปะ เทนมันรอนะครับ มันรอตลอดเลย โอ้โห บังให้ เกือบตายเอลสุ ไปแล้วจ้า ขึ้นรถ เอ้า ไม่น่าขึ้นเลยเพื่อน โอ้ แล้วทำไมดักนานจังอ่ะ เอา เอาโดนสวนตายเลยช็อตนี้ เริ่มแปลกๆแล้วนะครับตอนนี้ เคเดี๋ยวรอ ulti นะครับ กันในดีกว่านะครับ ตอนนี้เกมเริ่มแปลกๆแล้ว ทำไมต้นเกมมาเอากดยอมแพ้กันซะแล้ว น่าจะได้นะครับตรงนี้นะ จังหวะมันได้อยู่ ไม่มีแท้งบังเหรอ นี่ไง ไม่มีแท้งบังก็โดนครับ อ่า เขาไม่เอาแท้งมาบังมังกรผมนะ ก็สวยดีครับตรงนี้ โอเค เคลียร์ได้แค่นี้ครับ ปล่อยเลย ผมไม่มี damage ผมเป็นแท้งนะ ผมเล่นเป็นแท้งอ่ะ อ่า เห็นไหม คือกรณีที่เขาจะแก้เราได้ก็คือต้องเอาตอมาบัง ulti เรานะ ถ้าเขาไม่บังก็จะโดนแบบนี้นะครับ carry เขาจะโดน chain ซี ซี สอง สองครั้งนะครับ เพราะว่า มันสามารถ chain ซี ซี สองครั้งได้นะครับ ทั้ง skill ulti แล้วก็ skill หนึ่งนะครับ ตันสองครั้งนั่นเองนะครับ นี่ตรงนี้น่าจะได้ สวยเพื่อน นี่ไงฟิงงัดให้ โอเค เก็บไปสองตัวเลยเพื่อน เอาเราได้เหรอ คิวนี้ฉันขอล้านแล้วกัน ถือว่าดี ถือว่าดี combo กับแรดได้ดีนะ ตัวนี้ เราขี่ ulti ไปแล้วแรดกด ulti รอเลยนะครับ โดดลงไปไถเลยนะครับ แล้วก็ชนนะ มันจะเป็นอะไรที่แรงมากๆนะครับ เพราะว่า มันจะคล้ายๆกรณีกบกับแรดอ่ะ อ่า กบลดเกาะใช่ไหม ตัวนี้ก็จะลดเกาะได้เหมือนกันนะครับ ถ้าชนโดนนะ อ่า ก็จะประมาณนั้นก็จะทำให้ ulti แรดแรงมากๆนะครับ ตรงนี้ได้ปะเนี่ย อืมชนไม่โดน โดนสวนมาปะเนี่ยเพื่อน โอ้โห ว่าแล้ว เราโดนสวนต้องฉีกนะครับ โอ้โห สู้มันไม่ได้ว่ะ เกินไป มาตายากด ulti สวนแล้วเขากันซีซีนะครับ สู้ไม่ได้ ถ้า ulti ชนโดนน่าจะตายนะ แต่มันชนไม่โดนอ่ะ เขาแบบหลบมุมทันนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาตัวอื่นดีกว่านะครับ เป้าหมายใหม่ เราเอาเมจไม่ได้ เราเปลี่ยนเป้าหมายเนี่ย ผมจะไปซอกซอยที่แบบ อ่า นี่ยากๆเนี่ย นึกถึงคาดไม่ถึง โอเค สวย ปกติอ่ะ ถ้าเล่น Bijan เขาจะวิ่งตรงลงไปล่างเลยใช่ไหม แต่ผมหลบเข้านี่แหละ หลบเข้าซอกซอยพวก buff แดง buff ฟ้าแหละ เล่นแถวๆนี้แหละครับ ผมมาขี่อ่ะ ไม่เล่นทางตรงนะ ผมเล่นทางอ้อมอ่ะ ให้เขาเดายากนะครับ ดูพยายามสังเกตผมได้ ผมจะเล่นทางยากนะครับ โอเค โอ้ ตรงนี้ ตรงนี้ หลบ ซิกแซก หลบนี่ไง ได้ เขาเรียกว่าการขับแบบมือฉมัง นะครับ ขับแบบมืออาชีพ นี่ เลี้ยวใส่แวน ขนาดเทนจะดักยังดักไม่ได้เลย ดักไม่ทันรถมันเร็ว โอ้โห โดนตัน อื้อหือ มาต่อกันเลยนะครับ อื้อหือ และดักสวยครับตรงนี้ โอเค สกอร์เริ่มเปลี่ยนแล้ว ตอนนี้นะครับ เกมเริ่มกลับมาแล้วนะ เขาเริ่มโยนกันแล้ว โอ้ย มูลาด อื้อหือ สวย เกือบล่วง เดี๋ยวรอรับแรดก่อนนะครับ บอกแรดกลับบ้านนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ เลือดเต็มแล้วค่อยมาใหม่ ประมาณนั้นนะครับ ไป let's go ลุย เดี๋ยวไปหามุมที่ดีก่อนนะครับ โอเค นี่ไง ไม่มี เอราดอร์มันไปก่อนนะครับ เอา นี่ไงฟิงัส โอ้ สวยละ สวย โอ้ สวย เฮ้ย แก้ต่างได้ดีจัดเลย และตัวนี้นะครับ ขนาดผมเล่นพลาดเขายังแก้ได้อะตรงเนี้ย จริงๆ ถ้าแลนไม่เล่นนะเมื่อกี้คือตายหมดนะ โอเค เดี๋ยวไปรับแรดก่อนนะครับ น่าจะเอ็นได้เลยปะเนี่ย เพราะว่าเขาตายเกือบหมดแล้วเหลือตัวเดียวนะครับ โอเค มังกรไฟ เอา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 ตัวเดียว เอาตายก่อน เราไม่ได้ใช้แววนะครับ โอเค โดดเข้าไปแทงให้เพื่อน ตึงๆ ตีบ้านเลยเพื่อน แทงให้อยู่ เลือดเหลือครึ่งหลอดละ โอเค เข้าไปเอง ฉันเข้าไปเอง ผมน่าจะตายนะตรงนี้ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับสำหรับคลิป Bijan โรมมิ่งของผมนะครับ อ่า ก็ สี่สิบ ดาวนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปหลังจากก่อนคลิปที่แล้วนะครับ อ่า เป็นก่อนคลิปก่อนจะขึ้น สี่สิบสอง ดาวนะครับ โอเค อัดไว้นะครับ ไม่ได้แบบทำแบบตรงกันนะครับสักเท่าไหร่ ไม่ได้ทำเรียงกันนะ ก็ให้แลดเข้าไปนะครับ เกมนี้นะครับ อ่า สกอร์ก็จะประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เอาละครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ อ่า จะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็รอติดตามกันเลยครับทุกคน ไว้เจอกัน